หูฟังสำหรับเล่นเกมตัวใหม่จาก NUBWO X ที่จะเปลี่ยนการเล่นเกมของเพื่อนๆ ด้วยงบประมาณไม่แพงกับ NUBWO X902 ตัวนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังหาหูฟัง gaming ที่เสียงดี ดีไซน์สวย ไฟ RGB ครบๆ แต่จบในงบสบายกระเป๋า วันนี้ผมมีคำตอบมาให้ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรีวิว NUBWO X902 หูฟัง gaming ตัวล่าสุดที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่ฟังก์ชันข้างในนี่บอกเลยว่าจัดเต็ม เดี๋ยวนี้เราจะมาเจาะลึกกันทุกซอกทุกมุม ตั้งแต่ดีไซน์ คุณภาพเสียง ไปจนถึงการใช้งานจริง ว่ามันจะเด็ดสมคำร่ำลือแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ สัมผัสแรกพอได้ลองหยิบเจ้า X902 ขึ้นมานะครับ สิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยคือเรื่องของน้ำหนักที่กำลังดี ไม่หนักจนใส่แล้วเมื่อยคอครับ สีของเขานี่จะมีให้เลือก 2 สีเลย ใครชอบแนว clean clean สว่างๆก็จัดสีขาวไปเลยครับ สวยสะอาดตามาก หรือถ้าใครเป็นสายดุดันเข้มๆหน่อยก็ต้องสีดำนี่แหละ เท่ไม่แพ้กัน วัสดุโดยรวมครับเป็นพลาสติก ABS เกรดดีเลย มีความยืดหยุ่นสูง ที่ครอบหูครับเป็นแบบ Over Ear ขนาดใหญ่ บุด้วยหนัง PU ที่นุ่มมากเลยครับ พอได้ลองใส่ดูแล้วนะครับ มันครอบปิดใบหูเราได้สนิทพอดี ช่วยตัดเรื่องเสียงรบกวนภายนอกได้ในระดับหนึ่งเลยครับ Headband สามารถปรับระดับได้ เป็นแบบหุ้ม PU มีความนุ่มๆ ใส่แล้วสบายหัวไม่กดหัวเลยครับ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือไฟ RGB Lighting ซึ่งจะเป็นเส้นเล็กๆ คาดกลางตัวหูฟัง หูฟังจะมีตัวโลโก้ NUBWO X Series และเส้นสายรอบๆ ear ครับ ที่ไม่ได้โดดเด่นจนเตะตาครับ เท่แบบมินิมอล ดูภายนอกกันไปแล้ว ทีนี้มาดูภายในที่ถือเป็นหัวใจหลักของหูฟังตัวนี้กันบ้าง อย่างแรกเลยคือหูฟังมีระบบเสียง 7.1 Virtual Surround ซึ่งสำหรับเกมเมอร์แล้วเนี่ยฟีเจอร์นี้สำคัญมากๆนะครับ มันไม่ใช่แค่เสียงซ้ายขวาธรรมดา แต่จะทำให้เราระบุทิศทางของเสียงได้แม่นยำมากขึ้น เสียงฝีเท้าศัตรู เสียงปืน เสียงระเบิดมาจากทิศไหน มุมไหนรู้หมด เพิ่มความได้เปรียบในการเล่นเกม โดยเฉพาะเกมแนว FPS โดยเราสามารถเปิดและปิดฟังก์ชันนี้ได้ที่ตัวแผงควบคุมของหูฟังเลยครับ พลังของเสียง X902 มาจาก driver ขนาดใหญ่ 50 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าใหญ่กว่าหูฟังทั่วไป ทำให้ย่านเสียงเบสจะลงได้ลึก และมีมวลที่หนักแน่น เสียงระเบิดตุ้มตามมาเต็มแน่นอน ส่วนเสียงกลางและแหลมก็ยังคงความชัด แยกแยะรายละเอียดของเสียงต่างๆในเกมได้ดี การเชื่อมต่อง่ายแสนง่ายเลยครับ เป็นแบบ USB 2.0 Plug and Play แค่เสียบสาย USB เข้ากับคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก เกมคอนโซล ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีโดยไม่ต้องลง driver อะไรให้วุ่นวายเลย และที่สายจะมี Inline Controller มาให้ ใช้สำหรับปรับเพิ่มลดเสียง เปิดปิดไมโครโฟน ควบคุมแสงไฟ RGB สำหรับเปิดและปิด และการเปิดปิดระบบ 7.1 Virtual Surround Sound ครับ ทำได้ครบจบในที่เดียวสะดวกมากๆ ส่วนสายของเขาก็เป็นสายถักยาวถึง 2.35 เมตรเลยครับ แถมยังแข็งแรงทนทาน พูดสเปคกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวมาเรื่องของการใช้งานจริงกันบ้าง ผมได้ลองเอาหูฟังตัวนี้ไปใช้งานกับ CS2 และ Valorant ครับ โดยรวมเสียงเท้าแยกได้อย่างชัดเจนครับ เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ ก็ทำได้ดีไม่ถึงกับกลบเสียงเท้า คือมันแยกมิติได้ดีจริงๆ เสียงระเบิดก็กระหึ่มสะใจได้อารมณ์สุดๆ ลองเอาไปใช้งานดูหนังฟังเพลงครับ ก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน ด้วยความที่เบสแน่นทำให้ดูหนังแอคชั่นสนุกมาก ส่วนการฟังเพลงก็ให้ sound ที่หนักแน่นเหมาะกับเพลงแนว EDM ป๊อป ร็อก ใครเป็นสายเบสถูกใจแน่นอน
Blocking sight. Got him. My ult's ready.
Spike down B.
Three for me. Here comes the party.
One enemy remaining.
Ha! Four.
ในส่วนของคุณภาพไมโครโฟนครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงที่อัดจากไมค์ของ NUBWO X902 กันเลยดีกว่าว่าเสียงเป็นยังไง และนี่นะครับเป็นเสียงจากไมค์ NUBWO X902 ตัวนี้เลยนะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ฮัลโหล test 1 2 3 นี่ผมบันทึกผ่าน MacBook เครื่องนี้เลยนะครับ นี่โชว์ให้ดูเลยนะว่าผมบันทึกจากไมค์ X902 หูฟังตัวนี้จริงๆนะครับ เสียงที่ได้ยินไม่มีการปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะ นี่คือเสียงสดๆเลยนะครับผม ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 ลองพิจารณาดูกันนะครับว่าเสียงไมค์เป็นไงกันบ้าง ถูกใจทุกคนไหมนะครับสำหรับ NUBWO X902 ตัวนี้ผมขอสรุปสั้นๆว่ามันคือหูฟัง gaming ที่ครบเครื่องในราคาที่จับต้องได้ นักเรียนนักศึกษารวมไปถึงผู้ใช้ทั่วไปที่มีงบประมาณจำกัด จุดเด่นที่ผมชอบเป็นพิเศษนะครับก็จะมีเรื่องของระบบเสียง 7.1 ที่ใช้งานได้จริง และช่วยเพิ่มมิติในการเล่นเกมได้อย่างดี ดีไซน์ที่สวยงามเรียบเท่มินิมอลแบบเกมเมอร์มีให้เลือก 2 สีพร้อมไฟ RGB ที่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป สวมใส่สบายด้วย ear cuff แบบ over ear และวัสดุที่นุ่ม ใช้งานง่ายแค่เสียบ USB ก็เล่นได้เลย แถมรองรับหลายแพลตฟอร์มไม่พึ่งซอฟต์แวร์ให้วุ่นวายด้วย ถ้าถามว่าหูฟังตัวนี้เหมาะกับใคร ผมว่าเหมาะมากสำหรับเกมเมอร์ระดับเริ่มต้น ไปจนถึงระดับกลาง หรือใครก็ตามที่กำลังมองหาหูฟังตัวแรกที่ฟังก์ชันครบๆ คุณภาพไว้ใจได้ในงบที่ไม่บานปลาย เอาไปใช้เล่นเกมดูหนังฟังเพลงทำได้หมด ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากๆเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิว NUBWO X902 หวังว่าจะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆ ได้ใช้ในการตัดสินใจกันนะครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวอุปกรณ์ gaming เด็ดๆจาก NUBWO X แบบนี้อีกสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ